มาพี่น้องกินข้าว กินข้าว กินข้าว ฮ้อน <laughs> ใส่ขายาวอีกได้มื้อนี้นะ เดี๋ยวว่าสั่นว่าซี่เด้อ มันฮ้อน มันฮ้อน มาเด้อลูกหลานกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ เพื่อนมิตรสหายภายในและต่างประเทศ น้องนุ่งหมดทุกผู้ทุกคนมาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ มีหยังก็กิน อาหารบ้านเฮาเนาะ คนดีนั่น มันสิอยู่กับเฮือนตัวเอง มันสิบ่ไปยุ่งกับครอบครัวคนอื่นเนาะ คนยุ่งครอบครัวคนอื่นเขาว่าคนบ่ดี นะ แม่หมอนว่าได้ มื้อนี้นะ มีหมาว้อหลายโตเลยพี่น้อง มาเห่าใส่แม่หมอนมื้อนี้ หมาว้อหลายโตขนาดมาเห่ามื้อนี้ มันเป็นว้อ ก็เลยโดนพระเจ้าเตะเข้าป่าช้าเบิด หมดคู่โตเลยมื้อนี้ บ่ได้เอามันไว้เลย พระเจ้าเตะเข้าป่าช้าหมดมื้อนี้ ไปที่ชอบที่ชอบ พระเจ้าเพิ่นบอก แซ่บ กินอาหารบ้านๆ เฮาแซ่บ ป่นจิหล่อ หน่อไม้ต้มเนาะ นี่ก็ก้อยหนัง ก้อยหนังละล่า มันมีหลอกลิ้นไม้ใส่ มันใส่น้ำเกลือเดี๋ยวมันก็อ่อน กินสบาย เรื่องอะไรก็โตละบาทนะ 20 โต 20 บาท 20 โต 10,000 กีบ ป่นจิหล่อนี่ก็ป่นแห้ง มันบ่ได้ใส่น้ำ ป่นแห้งแบบนี้แหละแซ่บ อะไร สองคำก็มีแมงวัน มาสุดท้าย ฝนตกกับพอดีตกให้อายดินขึ้น แห้งห่อนกว่าเก่าซะ ต้มหน่อไลแซ่บ มันซื้อ10,000 กีบ 20 บาท พอกินอาหารอยู่ลาวซื้อหยังก็พอกินบ่แพงพอปานใด เผ็ดก้อยอันนี้ เผ็ดก้อยหนัง แม่หมอนใส่พริกหลายโพด บ่จักแนวสิลมในคุยเด้อพี่น้องลูกหลานเอ้ย แม่หมอนกินข้าวงุบ บ่จักเว้าเรื่องไร้สาระ เรื่องไร้สาระบ่จักเว้า อยู่กับตัวเองสบายใจ บ่อยากเอาอันคนอื่นมายุ่ง บ่อยากเอาคนบ่ดีมายุ่ง พี่น้องว่าดีบ่ คือแม่หมอนเนี่ย อยู่เฮือนแม่หมอนเนี่ย กินข้าวจังซี่ แม่หมอนบ่ฮู้จักไผเบิดได้ เอฟซีก็จักไผเป็นไผอยู่ไส แต่ก็แม่หมอนบ่ฮู้ เม้นมาดีก็เม้นตอบดีว่าซั่นซะ แต่คนที่เฮาบ่ฮู้จักกันเนี่ย เม้นมาเว้าใส่เฮาหั้นนะ สิ่งร้ายๆ สิ่งที่บ่ดีนะ มันเป็นคนอีหยังคนอันนั้นนะ แม่หมอนก็อยากถามเนาะ บุคคลนั้นมัน จิตใจมันเป็นอีหยังแหละ มันจะอยากเว้าให้เฮา อยากเว้าให้คนอื่นนะ ทั้งๆ ที่เฮาบ่ฮู้จักกันนี่นะ ทั้งๆ ที่เฮาบ่ได้เว้าหยังให้มัน บ่ได้เฮ็ดหยังให้มันนี่นะ มันมาว่าให้เฮา มันมาด่าให้เฮานี่นะ มันดีบ่บุคคลนั้นนะ พี่น้องว่าใด ลูกหลานว่าใด แม่หมอนอยากถามเนาะ สิย้องว่าดีบ่แบบนั้น มันว่าบ่ดี ในเมื่อเจ้าเว้าบ่ดีใส่เขา เขาอยู่ซื่อๆ เจ้าไปด่าเขา เขาก็ด่าเจ้าคืน เจ้าด่าพ่อแม่เขา เขาก็ด่าพ่อแม่เจ้าคืน แม่นบ่ล่ะ เขาบ่ฮู้จักเจ้าเด้ เจ้าไปเห็นเขา เขาถ่ายทอดชีวิตการเป็นอยู่ กินนั่นกินนี่ คนทั่วโลกเห็น เขาบ่ฮู้จักเจ้า บ่เห็นเจ้า เจ้าก็มาซังเขาบัดนี้ มาเว้าให้เขาบัดนี้ เหตุผลหยังล่ะ หึ เขาว่าบุคคลนั้นมันบ่ดี มันเป็นบ้า แม่นบ่ล่ะ เขาบ่ได้เฮ็ดหยังให้โต เขามาซังหั้นนะ คนมันจะซังกันนี่ มันต้องเจ้าด่าข่อย ข่อยด่าเจ้า บ่มีไผดอกสิว่า หมู่ด่ามาแล้วสิบ่ด่าตอบนะ มันตอบหมดทุกคนแหละ มึงเป็นหยัง กูบ่ได้เฮ็ดหยังให้มึง มึงคือมาฮ้ายกูอีนี่ แม่นบ่ล่ะ มึงคือมาด่ากูอีนี่ พามือตบทำไม มันก็แนวนั้นแหละเนาะ มันก็เป็นแบบนั้นแหละ คนเฮาน่ะ มึงมาแต่ไส ซื่อๆ มาย่างกายกู เขามาด่ากูนี่นะ ความหมายน่ะ เป็นแนวนั้น คือแม่หมอนอยู่บ้านเนี่ย 38 ปีเนี่ย บ่ได้เป็นขึ้นเฮือนสูงเฮือนต่ำนะ บ่มัก อยู่เฮือนตัวเอง อยากหยังไปซื้อกิน อยากไปไสไป แม่นสิไปอิจฉาริษยา ซ่อมแลงซ่อมงายผู้นั้นผู้นี้ มื้อนี้มึงกินหยัง มื้อนี้มึงไปไส อันนั้นเขาว่าคนบ่ดี คนนั้นน่ะ จ้องจะเว้าให้เขาน่ะ ชีวิตมันน่ะบ่มีความสุข มันสิถ่าจอบแต่เขาแต่ละมื้อ ถ่าจอบเบิ่งแต่เขาน่ะ นี่เบิ่งมึง นี่มึงไปไส มึงกินหยังมาเนี่ย มันมีความสุขบ่คนแบบนั้น คือแม่หมอนบ่ได้ไปจอบไผเด้ บ่ได้ไปจอบไผเด้เนี่ย อย่างนี้ก็ไปตลาดซื้อกิน มาสู่ลูกสู่หลานกิน ค่ำมากินข้าวแล้วก็นอน มันเท่านั้น ไม่จอบไผ จอบเบิ่งตัวเองน่ะ จอบเบิ่งในตู้เย็นน่ะ มันมีหยังกิน หมดละบ่ เขากินหมากพริกหมดละบ่ อันนั้นหมดละบ่ ไปตลาดซื้อมาใส่ตู้เย็น แม่หมอนน่ะมีแต่จอบเท่านั้น จอบตู้เย็น แม่หมอนน่ะ จอบครอบครัวคนอื่นบ่ได้จอบ จอบตู้เย็น จอบกระถังข้าว ข้าวสารนี่มันมาแล้วบ่ เออ หมดแล้วเนาะ ไปซื้อ แล้วเท่านั้น มันสิไปจอบแลงจอบงาย จอบเบิ่งคน หาอิจฉาบังเบียดคน หาซังคนน่ะ มันบ่ดี คนนั้นน่ะ ก็สิบ่เว้าได้ ก็สิบ่เว้า บ่เว้าแล้ว อ่ะ คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เว้าส่ำนั้นแหละ เว้าหลายดอก เว้าน้อยเข้าใจหลาย คันคนสมองตื้น คนสมองเลิกแล้วเว้าเท่าใดมันก็บ่จื่อ